หรือว่าชื่อของคุณอะไร รอยเห็นหมดเลยนะ ไม่กัน
มาเฟียเจ้าพ่อกับผู้มีอิทธิพล
ครับ
เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน
มาเฟียเขาทำได้ทุกอย่างนะผมมองกันนะไม่รู้ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ เขาทำได้ไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติดค้าผู้หญิง รับจ้างฆ่าคน ถูกไหมแต่เจ้าพ่อ มันก็คนที่เป็นเจ้าพ่อเนี่ยมันอาจจะ ความ อยู่ในท้องถิ่นคนเกรงอกเกรงใจ อาจจะเป็นนักสู้มาสู้มาคนมีอะไรก็ มันอาจจะเป็นอย่างนั้น
มองว่าตัวเองเป็นนักสู้ไหม
ผมนักสู้ครับ ผมไม่เคยยอมอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะ สู้ใครมาไม่ว่าจะเป็นใครถ้ามาเกเรผมไม่ยอมแต่จะบอกว่าผมเป็นเจ้าพ่อมันไม่ใช่อ่ะ แต่แล้วผู้ชายเขาเตะเราเตะต่อเราผิดอ่ะ ใช่ไหม มันไม่เห็นผิดตรงไหนผมแค่ เล่นการพนันโยผมเป็นเจ้าพ่อมันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> แต่ถ้าคนมาอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ไม่ยอมแค่นั้นเอง
อย่างมหาดไทยเขามีแนวคิดเรื่องการขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลเนี่ยในมุมของคุณชัดมองว่า มันแก้ปัญหาตรงจุด
แก้ปัญหาทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวข้าราชการเองหรืออะไรมันอยู่ที่คุณธรรม ผมว่าคนถ้ามีคุณธรรมมันจบ มีอำนาจก็ไม่อย่าไปใช้ไปหาเงินหาทอง ใครมาขอแล้วก็ไม่ต้องเอาค่าเซ็น มันทุกอย่างทุกมันไม่ใช่มหาดไทยเนี่ยผมว่าทุกกระทรวงครับ
อยู่ที่คน
ครับอยู่ที่คนครับต้องเอาสอนศีลธรรมเขาเยอะๆหน่อยนะครับ
ดังนั้นเรื่องของการขึ้นบัญชีท่านมองว่าเป็นเรื่องปลายเหตุ
ต้องแก้ที่คุณธรรมครับ ต้องใช้ศาสนาแก้ ให้เขารู้ว่า คนเราทำนี้มันไม่ดีนะมันมีจริงนะบาปอะไรเงี้ยต้อง ไม่รู้ใครไม่เชื่อผมเชื่อนะ
ครับ